ไปเรื่องราวของฟุตบอลอาวุโสนะครับภายในจังหวัดสมุทรปราการนะครับรายการนี้ต้องบอกว่าคัดสรรแต่ละทีมคัดสรรแต่ละนักเตะนะครับมาร่วมฟาดแข้งนะครับรุ่น สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ปีนะครับซึ่งแต่ละทีมก็เรียกว่ามีดีกรีนะครับหนึ่งทีมครับที่น่าสนใจนั่นก็คือทีมขนมจีนซับรุ่งเรืองนะครับ เดินทางมาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ
ก็เดินทางมาถึงรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมขนมจีนทรัพย์รุ่งเรืองจะพบกับทีมครัวแตงโมนะครับ ความ วันนี้ผลชนะเป็นไงบ้าง
ตามที่เราคาดหมายนะครับ ก็เพราะ เพราะทีมครับก็คิดว่า นัดนี้ก็คิดว่าเราทำเต็มที่ ก็หวังชัยชนะเช่นกันครับ
แมตช์รอบรองเราต้องเต็มที่แล้วเพื่อที่เราจะเอาถ้วยแชมป์ครับยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ในคู่ชิงชนะเลิศนะครับรุ่น สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ปีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม ขนมจีนซับรุ่งเรืองในเสื้อสีเขียวนะครับเจอกับทีมจ่าโยนะครับซึ่งก็มีนักเตะที่เป็นอดีตนักฟุตบอลระดับทีมชาติและสโมสรมากมายนะครับเกมค่อนข้างจะสูสีนะครับโดยเกมนี้ก็จบด้วยทีมจ่าโยนะครับเฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นก็มีการมอบถ้วยรางวัลครับโดยดรสายันแสงวงนะครับอันดับสามคลองร่วมนะครับนั่นก็คือครัวแตงโมสมุทรปราการคลองร่วมกับผู้ใหญ่โซ่รองชนะเลิศนะครับก็พลาดเป้าไปนิดนึงครับขนมจีนซับรุ่งเรืองครับส่วนทีมแชมป์นะครับก็เป็นทีมจ่าโยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทีมจ่าโยได้มาร่วมทำการแข่งขันและถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับเข้ารอบสี่ทีมก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับมีแต่ทีมนักกีฬาเก่งๆแข็งๆทั้งนั้นเลยครับครับขอบขอบคุณคณะผู้จัดและพี่ๆน้องๆในทีมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นขอบขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้วก็จ่าโยนะครับที่ ที่ให้โอกาสได้มาเล่นด้วยยังไงก็ขอบคุณน้องๆพี่ๆน้องๆในทีมทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสายันแสงวงศ์นะครับประธานที่ปรึกษาลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV ประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการยูไนเต็ดรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาชม และก็มาปิดการแข่งขันฟุตบอล พี เอส ครับครั้งที่หนึ่งจึงจัดที่สนามฟุตบอลแห่งนี้เกมการแข่งขันฟุตบอลวันนี้ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงคู่ชิง รวมถึงแต่ละคู่เนี่ยก็ เบียดเบียดกันตลอดนะครับแต่ที่น่าชื่นชมจริงๆคือความมีน้ำใจนักกีฬาของนักฟุตบอลทุกทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้แสดงถึงสปิริตแสดงถึงว่ามีความมุ่งมั่นที่จะเล่นกีฬาเล่นบอลให้มันมีความสุขจริงๆนะครับคู่ชิงก็สมศักดิ์ศรีครับต้องขอชื่นชมจ่าโยแล้วก็คู่ชิงขนมจีนด้วยที่เล่นในออกรถออกชาติจน มีผู้ชนะนะครับก็หวังว่าทีมที่เข้าร่วมแข่งขันในวันนี้นะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เอาโอกาสข้างหน้าถ้าจัดข้างหน้าก็คงจะคงเข้าร่วมการแข่งขันอีกนะครับเพราะว่ารายการฟุตบอลดีๆอย่างนี้สนามดีๆอย่างนี้ผมขอการให้การสนับสนุนในต่อๆไปครับแล้วก็ต้องขออวยพรให้กับนักบอลทีมงานฝ่ายจัดทุกๆคนนะครับจงประสบแต่ความสำเร็จในชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยมีความสุขตลอดปีตลอดไปด้วยครับและได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอปิดการแข่งขันฟุตบอล พี เอส ครับณบัดนี้ครับสวัสดีครับ
หนึ่งนักเตะที่เล่นได้โดดเด่นนะครับก็คือคุณปอนะครับหรือว่าพีรพัฒน์ทองมะลิวันนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลที่รูปร่างสูงยาวเข่าดีนะครับแล้วก็เล่นเกมหนักหนักในเกมนะครับคนนี้ต้องชื่นชมเป็นกองหลังมืออาชีพนะครับเราก็มีบทสัมภาษณ์แล้วก็ประธานจัดการแข่งขันด้วยครับ
พีรพัฒน์บองมณีวันนักเตะที่เล่นได้โดดเด่นในวันนี้นะครับที่ได้แชมป์ของทีมจ่าโยนะครับเล่นได้ด้วยมารยาทเล่นด้วยด้วยเล่นได้ดีมากที่สุดนะครับ
วันนี้นะครับผมขอขอบคุณฝ่ายจัดที่จัดการแข่งขันขึ้นมาในครั้งนี้ผมเองก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆในทีมผมด้วยที่ช่วยกันเล่นมาตั้งแต่ แมตช์ที่หนึ่งยันแมตช์สุดท้าย บางแมตช์ก็ฉิวเฉียดที่จะชนะแต่ยังกลับมาสู่เกมได้ แต่การเล่นบอลก็ต้องมีระเบียบวินัยมีน้ำใจนักกีฬาเป็นธรรมดาของนักบอลนะครับผมขอขอบคุณทีมงานทุกคนและ พี่ๆน้องๆในทีมฟุตบอลของผมทีมงานของผม ที่ทำให้เราได้แชมป์ในครั้งนี้ด้วยครับผม
ขอบคุณทุกๆทีมนะครับรายการ พี เอส วันเดียวจบนะครับในเรทสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบขอบคุณท่านสายันแสงวงนะครับรายการลูกหนังติดล้อนะครับแล้วขอบคุณ ทั้งสิบห้าทีมด้วยครับทั้งสิบห้าทีมนะครับที่ส่งเข้าร่วมนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน เอ่อจะพบกันใหม่ในรายการสี่สิบห้า ห้าสิบนะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบวันเดียวจบนะครับในรายการ พี เอส League นะครับและขอบคุณ เสียอาทิตย์ด้วยนะครับที่สนับสนุนถ้วยมานะครับรายการนี้ก็ขอบคุณมากครับ
เจ้าโต้งนะครับหรือว่าไพศาลศรีจันทร์นะครับประธานจัดการแข่งขันนะครับสำหรับฟุตบอลอาวุโส สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ปี ภายในจังหวัดสมุทรปราการก็ถือว่าเป็นคนดังอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าเป็นมือจัดนะครับก้าวขึ้นมาสู่บนเวทีสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสนะครับก็เร็วๆนี้ก็จะมีการแข่งขันต่อเนื่องกันไปนะครับสำหรับไพศาลศรีจันทร์นะครับ